สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพน แม่น้องคำแพงเนาะมาทักทายสบายดี FC ทางช่องค่ะ เพื่อที่จะเอาแนวทางเนาะค่ะฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะ ของ ตาปากน้ำโพ ของอาจารย์ไสวแล้วก็ของเซียนศรีสะเกษเนาะมาฝากมาตอน FC ทั้งช่องค่ะ หมู่บ้านนี้เนาะ แม่เพ็ญ บ่มีดวงอีหลีเนาะ แม่เพ็ญว่าจะซื้อ อายุวันเกิดของ อาจารย์ไสวเนาะ แม่เพ็ญบ่ทันได้ซื้อค่ะน้อยพิเศษออกน้อยพิเศษจ่อยเนาะค่ะ7007เนาะค่ะ อายุเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นบวชเนาะเพิ่นบวชเพิ่นว่าฝันดีอยู่เด้อเนาะฝันแบบนี้จะมักออกอายุเพิ่นเนาะก็ออกอีหลีเนาะค่ะ70เนาะอายุเพิ่นเนาะแต่ว่าเลขออกตัวกลับเนาะ07ซื้อเลขก็ต้องซื้อกลับด้วยเนาะแม่นบ่ค่ะ FC เนาะ โอ้เสียดายแฮงค่ะแม่เพ็ญตั้งบ่มีดวงอีหลีเนาะ ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะเมื่อวานนี้มีผู้ใดถูกแน่ค่ะขอเสียงแหน่เด้อค่ะเนาะ เลขฝันอาจารย์ไสวกะ เข้าอยู่อัน ก็แสดงว่าแม่นอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นว่า70อายุเพิ่นต้องมาแน่นอนเพราะว่าเพิ่นฝันบวชเนาะ ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ หลุดเนาะ หลุด จากน้อยปกติ ไปออกน้อยพิเศษเนาะจากน้อย VIP มาออกน้อยปกติเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้สลับกันไปไปมาๆเนาะค่ะของเพิ่นเนาะถ้ามันออกมันจะออกเลยเนาะของเพิ่นจับคู่กับเขาเนาะตัววิ่งตัวรูดกับเขาค่ะ แต่บ่เป็นหยังเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเข้ามาแล้วให้กำลังใจแม่เพชรแล้วก็ อาจารย์ไสวให้ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อค่ะเนาะว่ามื้อนี้ถูกนำอาจารย์นี่บาทหนึ่ง2 บาทสิเพิ่นก็มีกำลังใจเนาะเพิ่นเห็น FC ถือเพิ่นก็ดีใจเด้เนาะถ้าว่าเงียบจิ๊บเพิ่นก็โอ้ย FC ถือนำเพิ่นบ่น้อบ่ถือบ่น้อเนาะคือเงียบแท้น้อ ก็ขอกำลังใจแหน่เด้อค่ะซอยแม่เพ็ญแหน่เนาะ ซอยทั้งแม่เพ็ญช่วยทั้งเซียนทุกเซียนเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่นในการเฮ็ดสูตรแล้วก็คิดค้นสูตรมาให้เป็นแนวทางเฮาเนาะค่ะ เอาค่ะวันนี้แม่เพนก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาให้แนวทางแล้วก็ให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะ แม่เพ็ญเว้าคอยบ่ค่ะเสียงคอยบ่ค่ะเพราะว่า เว้าแห้งแล้วเนาะเพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้ไปซื้อไมค์มาติด เพราะว่ากล้องมันอยู่ไกลจากตัวแม่เพ็ญอยู่เนาะค่ะเอาเสียงบ่ชัดบ่เจนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเฮ็ดหยังบ่ถูกบ่ต้องค่ะเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ
นี่เนาะค่ะ หลังจากพูดคุยกันแล้วเนาะก็มาเบิ่งตัวเลขของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะนี่ เมื่อวานนี้ฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะให้มาวิ่งลูดบนล่างเนาะให้มาหากับ6เนาะค่ะนี่ค่ะกา มานำกันเนาะค่ะ5 6เนาะนอยปกติแล้วก็58นอยปกติล่างเนาะนี่ค่ะ ส่วน เลขฝันของเพิ่นเนาะค่ะนี่ค่ะ37 34 74แล้วก็70เนาะค่ะก็เข้าที่7007เนาะนอย พิเศษเนาะค่ะผู้ใดได้นะคะขอเสียงหน่อยเด้อค่ะแม่เพ่นว่าจะซื้ออยู่เนาะแต่ว่า เบิ่งมองบ่ทันแล้วเลยซื้อบ่ทันนะคะบ่ได้ซ้ำเนาะ จอยวับค่ะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะวันนี้เมื่อวานนี้ก็ของตาปากน้ำโพนี่เนาะให้มาน้อยพิเศษรูด5กับ8เนาะบอเขาเนาะค่ะ ส่วนน้อยปกติรูด1กับ4บอเขาเนาะค่ะส่วนน้อย VIP รูด3กับ6บอเขาเนาะนี่ค่ะ เมื่อวานนี้พลาดไปบททุกตัวเลยเนาะของตาปากน้ำโพเนาะพลาดไปบทหมดทุกน้อยเลยเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้ค่ะวันที่18นะคะวันที่18กันยายน2566เนาะน้อยวันนี้ค่ะ อาจารย์ไสวให้มาวิ่งลูดบนล่างค่ะ5กับ4มื้อนี้เนาะ วันนี้วิ่งลูดบนล่าง5กับ4ตัวประกบก็มี1มี2มี3มี7มี9เนาะ ส่วนเลขฝันเนาะค่ะ ก็มี309 303 3090แล้วก็39เนาะค่ะ อาจารย์ไสวบอกว่า เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ฝันแปลกๆน่าจะออกเลขตัวเดิมเนาะค่ะออกเลขตัวเก่าเนาะ ให้ FC ทั้งสองว่าเมื่อวานนี้เลขออกตัวใดก็ให้เอามาซื้อได้เนาะเพราะวันบ่แน่นอนฮานอยมันจะออกตัวเก่าอยู่ตลอดเนาะ กับแม่เพ่นกับฝันว่าแม่เพ่นกลับไปบ้านเฮือนหลังเก่าเนาะอยู่ที่บ้านอยู่ที่หลวงพระบางล่ะเฮือนหลังเก่าหลังเดิมแต่กี้ที่พอเฒ่าแม่เฒ่าพาอยู่เนาะ แต่ว่าหลังอยู่ทุกมือนี่เป็นหลังใหม่เนาะแต่ว่าแม่เพ่นว่าแม่เพ่นฝันกลับไปบ้านหลังเก่าหลังเดิมนั่นแหละเนาะ ก็อาจจะเป็นเลขเก่ากลับมาได้เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะวิ่งลูดบนล่างค่ะ5กับ4เนาะตัวประกบก็มี1มี2มี3มี7มี9ส่วนเลขฝันก็มี309 3090แล้วก็39เนาะค่ะอย่าลืมว่าเมื่อวานนี้ออกเลขตัวใดแน่เนาะให้ FC กลับไปเบิ่งว่าตัวใด ออกแน่แล้วก็เอามา พิจารณาเอาเนาะว่าจะซื้อตัวใดเนาะเพราะว่า อาจารย์ไสวบอกว่า เลขฝันน่าจะออกตัวเดิมเนาะ ตัวที่มันเคยออกเมื่อวานนี้แล้วเนาะเอา ตามนี้ค่ะให้มาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพวันนี้ให้มาฮานอยพิเศษลูด4กับ7เนาะค่ะนี่ค่ะ จับคู่ให้4 5 4 8 7 5 7 8เนาะนอยพิเศษเนาะลูด4กับ7จับคู่ให้4 5 4 8 7 5 7 8เนาะ ส่วนนอยปกติค่ะลูด0กับ3จับคู่ให้06 09 36 39เนาะ นี่ค่ะนอยปกติลูด0กับ3จับคู่06 09 36 39เนาะ ส่วนนอย VIP ลูด8กับ1ค่ะจับคู่ให้83 86 13 16เนาะ นอย VIP รูด8กับ1ค่ะ83 86 13 16เนาะ ของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ เอามาแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพค่ะตามนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะให้ FC ทั้งช่องแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ ได้ฮานอยแล้วแม่เพนจะพา FC ไปต่อที่ ลาวพัฒนากันเนาะ วันนี้ลาวพัฒนา ของตาปากน้ำโพเนาะ ได้มา วิ่งลูด2กับ5เนาะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพวันนี้เนาะวันที่18กันยายน2566เนาะ ได้มา2กับ5เนาะวิ่งลูดเนาะ ส่วน3ตัวก็มี2 4 7เนาะ2 4 2 7 4 7 2 9 2 2 5 9แล้วก็52เนาะ ถ้าผู้ใด มีตัวประกบในใจมีตัว มักในใจก็เอามาใส่เด้อเลขวิ่งลูดของอาจารย์ไสวของตาปากน้ำโพเนาะ ก็จะของเพิ่นก็จะเข้าดีเนาะวิ่งลูดของเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเนาะ เพิ่นจะให้แบบสูตรเดิมๆเลยเนาะเพิ่นจะบ่เปลี่ยนแปลงสูตรจักเทื่อเนาะเขาก็ถือว่าเขาหลุดก็ถือว่าหลุดเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ตาปากน้ำโพให้มาจับคู่ 3 ตัว 247 24 27 47 29 22 แล้วก็ 59 52 เนาะวันนี้ ได้ของตาปากน้ำโพแล้วแม่เพนจะพา FC ไปต่อที่ ของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะของเซียนศรีสะเกษงวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะ เข้าที่ ลาวพัฒนาเข้าที่ เลขออก 4299 เนาะ เข้าที่ 42 เนาะเลขเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ ส่วนลาวพัฒนา ของ เซียนศรีสะเกษวันนี้วิ่งลูดบนล่างนะคะให้มา5กับ7เนาะค่ะ นี่ค่ะ5กับ7จับคู่3ตัวมี5 7 5 5 5 7เนาะแล้วก็7 5 7 8 7 9 3 5 4 5 1 5เนาะค่ะเพิ่นว่ากันเบิ้ลค่ะ5 5แล้วก็7 7เนาะ กันเบิ้ลเด้อค่ะเนาะ ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษวันนี้เนาะค่ะวิ่งลูดบนล่างค่ะ5กับ7เนาะ กา จับคู่3ตัวให้5 7 5 5 5 7แล้วก็7 5 7 8 7 9 3 5 4 5 1 5แล้วก็5 5 7 7เนาะ นี่ค่ะ เน้นที่7 5 3 5 1 5แล้วก็5 5 7 7เนาะ แคปหน้าจอแนวทาง ลาวพัฒนาค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะของตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะ ตามนี้เด้อค่ะ ได้แล้ว มาเบิง รัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพวันนี้ ให้มาก่อนเพื่อนเลยเนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาเนาะให้วิ่งล่างอย่างเดียวเนาะแต่ว่า ล่างไปขึ้นบนเนาะ งวดนี้เพิ่นมาให้วิ่งลูดบนล่างเลยเนาะค่ะเพิ่นว่าเอาไปบนล่างเลยเนาะ เพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่เนาะ แค่4คู่เองเนาะนี่ค่ะวิ่งลูดบนล่าง8กับ1เนาะค่ะนี่ค่ะ รัฐบาลไทยไปหาซื้อหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเนาะ เพิ่นให้มาค่ะวิ่งลูดบนล่างค่ะ8กับ1ค่ะ นี่ค่ะ8 4 8 7 1 4 1 7เนาะเพิ่นจะให้แบบนี้ทุกๆงวดเนาะแต่ว่าตัววิ่งตัวลูดเพิ่นเข้ามาเข้าดีเนาะ แต่ว่าจับคู่เขาแค่งวดที่แล้วเนาะแต่ว่าขึ้นบนซ้ำเนาะเพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาให้เป็นบนล่างเลยเนาะนี่ค่ะ8 1 8กับ1เนาะตัววิ่งตัวลูดเนาะบนล่างค่ะจับคู่ให้8 4 8 7 1 4 1 7นี่ค่ะงวดที่แล้วแม่เพ่นหนักตัวนี้หลายเนาะแม่เพ่นมักหลายค่ะ8 4แต่ว่าออก6 4เนาะ4 6เนาะเพราะว่าแม่เพ่น4 6 6 4แม่เพ่นเอาหน่อยหน่อยกว่า8 4เนาะมันก็เลย บ่ดุนเดียงกันเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปขอไปแก้บนให้ปู่ศรีสุโธนะคะ แม่ย่าสีดาจันทร์อยู่ที่วัดศรีดารามเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญได้บนเพิ่นว่าถ้าถูกหน่อยแม่เพ็ญจะไปปล่อยปลา แล้วก็ผลไม้ไปไหว้เพิ่นเนาะ ถ้าว่าถูกหลายถูกสามตัวแม่เพ็ญจะจ้างนางรำไปแก้บนให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญถูกหน่อยเนาะ แม่เพ็ญก็เลยจะแก้บนด้วยการปล่อยปลาให้เพิ่นเนาะ แล้วก็ผลไม้ไปแก้บนให้เพิ่นนะคะ ตามนี้ค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ไปวัดศรีดารามมื้อนั้นเนาะ วันพระเนาะ แม่เพ็ญไปเนาะ ไปกับแม่หรือว่าเจ๊แดงเนาะ กับพี่พหัสกับน้องคำแพงด้วยเนาะ เอาตามนี้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้ FC ทั้งช่องค่ะ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ วันนี้คำแพงแกงส้มดื้อมากเลยค่ะ ตามนี้ค่ะ เบิ่งแต่โทรศัพท์อยู่นี่ล่ะ เด้อเพิ่นนี่ อ๋อ เขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำ อย่าสู่เฮ็ดลูก ไปอาบน้ำไป <laughs> บ๊ายบายค่ะ